สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนเวลาประมาณสามทุ่มเก้านาทีนะฮะ ของวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้มาค่ำเลยเพราะว่า <laughs> เผลอหลับไปนะครับ ปิดตลาดเสร็จแล้วง่วงนอนมาก เผลอหลับไป เพราะว่าวันนี้ตอนเช้า ไปหาหมอไปตรวจร่างกายนิดนึงนะฮะ ไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับ โอเค อ่ะ ก็เริ่มต้นด้วย wallpaper เนาะ อันเดิมนะครับ หน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้านะครับ ที่สนามบินอินทิราคานธีไฟขากลับ ไปกรุงเทพนะครับ มานะฮะ มาเข้าที่ Google Sheet นะครับ มือถือ Streaming นะฮะ Streaming อย่างที่บอกนะ ตอนนี้มันเลยหกโมงครึ่งแล้วนะครับ ค่า Volume หรือ Value ก็จะเป็นของ ดี อาร์ นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อ่ะ ดูอันนี้กันนะฮะ ผม capture ไว้แล้วนะครับ นี่ฮะ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับ ก็เยอะนะฮะ เยอะ แล้วก็ไป ปิดที่ หนึ่งสองศูนย์หก นะฮะ ทะลุ หนึ่งพันสองร้อย มาจนได้นะครับ บวกมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมมองไม่เห็น สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะฮะ บวกมา อ๋อ ไม่ใช่อันนี้นะครับ ย้อนไปนิดหนึ่ง บวกมา แปดจุดสี่เจ็ด นะฮะ แปดจุดสี่เจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โอเคฮะ กลับไปต่อ อ่ะ มาดู Watch List กันนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็บางอันก็บวก บางอันก็ลบนะฮะ ธนาคารที่ผมถือก็จะมี SCB กับ TTB อันนี้ก็วันนี้ก็บวก มาสองตัวแต่บวกมาแค่ช่องสองช่องนะนะครับ แล้วก็ <laughs> ผมขายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานบวกมานิดนึงนะ อ่า โอเค แล้วก็มีถือ ไอ ดี อาร์ ตรงนี้นะฮะ กลายเป็นว่าหยุดนิ่งแล้ว มาขึ้นทะลุ สี่สิบสี่ แล้วก็หยุดนิ่งเฉยเลยนะตามทีไรนี่มัน ไอ้พวก ดี อาร์ เวลาผมไปตามมันชอบเป็นจุดสิ้นสุดของไซเคิลตลอดเลย อันนี้ Netflix นะ ผมเข้าไปแค่สิบเนี่ยผมอยากดูเห็นไหม วันนี้มันลงมาขนาดงบออกมาดีนะ มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ ลบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้ดูขำๆ อ่ะ ลบสี่ละ มันหนึ่งช่องมันสเปซมันห่างนะฮะ เสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่ก็ยังมีอาการแบบว่าซึมๆ แล้วก็ขึ้นมานิดนึง แต่ดูแล้วมันขึ้นมาเยอะ ซี เอ็น Tech โอ้โห ผม ไม่น่า ยี่สิบเก้าจุดห้า ตอนนั้น ยี่สิบเจ็ด แล้วผมไปขาย ยี่สิบเจ็ด กว่า หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะ คือเดาใจได้ยากมากนะ บอกเลย แคท แอล นี่เหมือนกันลงมาที่ หกจุดสอง ผมไม่เข้านะ ผมคิดว่ามันจะลงไปอีกนะ สุดท้ายดูสิ วันนี้มัน หกจุดห้าห้า นะฮะ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ดี อาร์ จีนนี่มันเหมือนกับวันนี้มันมีข่าวอะไร เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ลบอันนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Trading View นะฮะ นี่ฮะ ดี อาร์ จีนไล่มาตั้งแต่ นี่นะครับ อันนี้ ซี เอส ไอ สามร้อย จีนแผ่นดินใหญ่ก็บวกนะฮะ อันนี้ China Asset เมื่อกี้นี้ก็คือ ซี เอ็น Tech นะ ซี เอ็น Tech เมื่อกี้นะที่เป็น ดี อาร์ เป็น อี ที เอฟ นะฮะ อันนี้ก็บวกมานะครับ ก่อนหน้านี้เล่นเห็นหลักหกกว่านะ ผมก็ดันไปถือในช่วงที่มัน มันตกลงมาไง แล้วมันก็นานไง หกกว่าแล้วขายไปเหมือนกับขาดทุนด้วย หังเซ็งก็บวกขึ้นมา เสี่ยวมี่ก็บวกมานิดนึงนะฮะ ห้าหก ห้าหกกว่า ห้าเจ็ด ถือไม่เยอะ เพราะว่าเคยไป หกสิบ มั้ง แล้วก็ บี วาย ดี ไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตอนนี้เหมือนจะขึ้นขึ้นมาแล้ว พอไม่ตามแล้วมันแอบขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวต้องตามเข้ามาดูแล้ว ต้องเข้าแล้วนะฮะ อาลีบาบาก็บวกมานะฮะ ก่อนหน้านี้มันเกือบหลุดร้อยด้วยซ้ำไป แล้วก็ Tencent บวกมานิดเดียว ไม่ได้อะไรมาก แคท แอล นี่ฮะ บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คราวนี้ไปดู ไปดูอาลีบาบานะครับ เนี่ยมันเหมือนกับจะมีจุดพลิกผันอยู่ตรงเนี้ยตอนกี่โมงวะ ตอนประมาณบ่ายโมงมั้งนะฮะ ตรงนี้เป็นเหมือน กันหมดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เอ่อ อันนี้ บี วาย ดี ไม่ใช่ ไปดูอาลีบาบา อ่าเนี่ย อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ โอเค ไม่เท่าไหร่ นี่ประมาณสัก ตอน ตอน ตอนนี้นะฮะ ไม่ตรงกันนะฮะ โอเค แต่มันแปลกๆอ่ะ มันแปลกๆ อ่ะ ไล่ตั้งแต่ ซี เอส ไอ สามร้อย จีนแผ่นดินใหญ่ไม่ดูละกัน ดู อี ที เอฟ Tech ละกันนะฮะ หนึ่งวันนี่ฮะ นี่ฮะ จะสังเกตเห็นเลยนี่ฮะ อยู่ดีมันก็ลงมาแล้วก็ขึ้นฮะ แปลกมากนะครับ แปลกมาก ผมมองว่ามันแปลกนะ มีมาตรการช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ นะครับ มันอาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียว แต่ก็คือแนวเดียวกันนะฮะ เสี่ยวมี่นี่เขาก็ลงมานิดนึงนะฮะ บี วาย ดี นี่ฮะ ลงมา อ่า ไปดู ห้า วันเนี่ย เนี่ยขึ้นมาตลอดเลย ผมลืมดู ผมไม่ได้ดูเท่าไหร่นะ ดูแต่หุ้นไทยก็เลย เอ้ย มันค่อยๆแอบขึ้นมา เห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าไป หนึ่ง เอ็ม นะ จะเห็นตรงนี้ฮะ เป็นท้องเลยฮะ เป็น bottom เลย เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อย่างที่ผมบอกอะนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ ต่ำหนึ่งร้อยสิบหกนะฮะ ต่ำหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ย เราถือ ผมถือมาตั้งแต่ที่มันลงมาตรงเนี้ยนะฮะ เออ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไป ไปขายประมาณ ขาย ขายช่วงตรงนี้ หลุด จะหลุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอานะฮะ นั่นแหละ ก็ยังดีที่ไม่ลงมาถึงตรงนี้ แล้วสุดท้ายมันขึ้นไปอีกนะฮะ เออ ทำไงดีนะครับ มันขึ้นไปตรงยอด หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้ว ดู สาม เดือน อ๋อ มันมียอดก่อนหน้านี้มัน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นี่นี่ไม่ใช่ยอดนี้ คนละยอดกันนะฮะ ก็อาจลุ้นได้แต่ดูก่อนนะฮะ ดูก่อนว่าจะเข้าดีไหมนะครับ หรือไปเข้าไอ้เจ้า แคท แอล ที่เป็นแบตแบตเตอรี่เลยนะฮะ อันนี้ต้องดูนะครับ อาลีบาบาก็ไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ มันก็ขึ้นไปแล้วมันก็พร้อมที่จะลงมานะครับ Tencent ก็มันอยู่ด้านบนแล้วนะฮะ เนี่ย อันนี้จริงๆมันก็อยู่ด้านบนจริงๆมันจะลงมาผมตั้งไว้เนี่ยสามหกห้าก็ลงมาไม่ถึงเห็นไหมลงลงมาไม่ถึงนะตรงนี้นะครับ มันก็เลยไม่ warning มานะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ อันนี้เอาให้ดูนะฮะ คราวนี้กลับมาที่หุ้นไทยนะครับ กลับมาที่หุ้นไทยเดี๋ยวไปดู portfolio เลยนะครับ portfolio ก่อนที่จะไปดูเป็นดู summary ก่อนนะครับ ถือ สอง ตัว จริงๆเกือบจะหมดแล้วแหละ ไปรับ SCB มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ราคาปิด เพราะเห็นมันแปลกๆนะฮะ ก็อันนี้เลยนะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดละกัน อันนี้อาจจะดูแปลกๆนิดนึงตรงที่ว่า sell ที่ราคาสูงกว่า buy นะ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดห้า buy แต่จำนวนหุ้นไม่ไม่เหมือนกัน หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดห้า เนี่ย แทบจะเรียกได้ว่า buy มาจุดเจ็ดห้าแต่ดัน sell จุดเจ็ดศูนย์นะฮะ ถามว่าคืออะไรหมายถึงมันขึ้นไปแล้วเราไปตามนะฮะ แล้วเราก็สุดท้ายมันก็ลงมาเราก็ไปรับมา แล้วเราก็ไปขายอีกแล้วมันก็ขึ้นอีกอะไรประมาณนั้น แต่ไม่มีทางที่จะโดนหลอกแน่นอนฮะอาจจะโดนหลอกในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ระยะยาวผมว่ามันสามารถที่จะไปต่อได้ TTB อันนี้เป็นพระเอกนะฮะ วันนี้เป็นพระเอกก็ sell ไป สองแสน sell จะหมดเลย หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ buy มานิดนึงนะฮะ เพื่อให้มันอยู่ในมีอยู่ในพอร์ตนะฮะ แต่อันนี้คือ sell ทั้งหมดของที่มีในพอร์ตนะฮะอ้าโอเค เดี๋ยวไปดู portfolio อันนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเห็นว่า TTB บวก สามพัน แล้วก็unrealized ลบแค่ แปดสิบเจ็ด นะฮะ นะครับ แต่อย่างที่ว่าก็คือดูแค่ไอ้กำไรขาดทุนจากต้นทุนอันนี้ไม่ได้เพราะมันเป็น FIFO นะนะครับ ต้องไปดู end result ในตารางใน Google Sheet SCB มันเหลือค้างแค่นิดเดียวนะฮะ ก็ได้มา ห้าร้อย กว่ากับบวกที่เป็น unrealized มา ห้าสิบหก บาทขำๆนะฮะ แล้วก็มาดูอันนี้นะครับ ก็อันนี้ฮะ สามพันห้าร้อย แล้วก็ติดลบ สามสิบเอ็ด บาทนะฮะ ก็เหลือต้นทุนมา สองแสน นะฮะ ผมไม่อยากที่จะหลุดมือไปเท่าไหร่นะ เผื่อมันขึ้นนะ นะครับ แต่ถ้าสมมุติมันจะลงเนี่ย มันจะลงมันก็จะมาเจอดักตรงนี้นะฮะ เจอดักตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ Google Sheet นะฮะ ผมก็ตั้งไว้แล้วแหละ ไปรับที่ หนึ่งร้อยสิบ อืม มันมีสองราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า มันก็เลยทำให้ต้นทุนเป็น หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้าสี่ นะฮะ แล้วก็ตั้งขายไว้สองไม้ ห้าร้อย กับ ห้าร้อย นะครับ ผมจะระบายให้เห็นว่าราคาปิดมันสูงกว่าต้นทุนนะใน SCB นะฮะ มันก็เลยเป็นบวกมานิดหนึ่งนะฮะ ส่วน TTB อย่างที่บอกขายหมดนะ หนึ่งจุดแปดเก้า ขายยากมากนะครับ ระหว่างวัน แต่สุดท้ายมันไปปิดที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ราคาสูงสุดซังงั้นนะ งงมากเลย ให้ให้ไปดูตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวกัน TTB นะ TTB เนี่ยฮะ เนี่ย โอ้โห ดูเฉพาะสีเขียวอย่างเดียว สี่สิบ ล้านหุ้นนะ นะครับ แล้วกลายเป็นว่าปิดเป็นอีก ห้าสิบเอ็ด ล้านหุ้นรวมแล้ว total เก้าสิบเอ็ด ล้านนะฮะ ถ้าไม่มีไอ้สีเทาที่ราคาปิดเนี่ยโหมันขายได้ยากมากๆนะฮะ ถ้ามันปิด หนึ่งจุดแปดแปด นี่จะเป็นผลดีกับผมเลย แต่เป็นไม่เป็นไร ปิด หนึ่งจุดแปดเก้า ราคาสูงสุดผมก็ไปรับมาขำๆ อ่ะ อันนี้ TTB นะฮะ หนึ่งจุดแปดเก้า นะฮะ สีเหลืองซึ่งมันมันอยู่ต่ำกว่าทุนที่เป็น หนึ่งจุดแปดเก้าหนึ่งแปด มันก็เลยติดลบนะฮะ โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรค้างไว้ แล้วก็มาดูอันนี้ฮะ แดชบอร์ดนะครับ ความภาคภูมิใจประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เงินส่วนสตรีมมิ่ง สามห้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ นะฮะ ดาวไม่มีอะไรแล้วคงที่นะฮะ ปิด SCB หนึ่งร้อยสิบเก้า อันนี้ฮะ หก หลักสุดท้าย เจ็ดแสนห้าร้อยแปดสิบสี่ ขึ้นมาหลักแสนก็คือเลขเจ็ดแล้วนะครับ จากเลขหกเมื่อวานนะครับ อ้าว ปรบมือ เย้ นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่า you made it นะฮะ you made it คือคุณทำได้นะครับ สุดยอด สุดยอดนะครับ พัฒนาการขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็ระยะยาวจากเยอะแยะเลยติดลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหลือลบ เก้าจุดหนึ่งสอง นะ ใกล้เคียงมากแล้วนะ แต่ต้องเข้าใจว่ามันลดลงได้ไม่มาก เพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินในพอร์ตหลักหลักเจ็ดอะนะครับ หลักล้านนะ เพราะฉะนั้นมันมันค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ แต่มันก็ใกล้แล้วแหละ เดี๋ยวมันก็จะหลุดจากเก้ามันก็จะเป็นแปดนะฮะ โอเค คราวนี้ไปดูกราฟการลงทุนนะฮะ อันนี้ให้เห็นเต็มๆเลยนะฮะ อันนี้กราฟอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นส่วนขยายของปีนี้ตั้งแต่ต้นปีนะ ระหว่างเส้นคือ หนึ่งแสนนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะจนไปถึงเส้นนี้นะฮะอย่างที่บอกนะฮะเจ็ดศูนย์ศูนย์นะฮะ นับซิ หนึ่ง สอง สามนะฮะครึ่งปีมานิดนึงก็คือ สามแสน แล้วนะฮะได้กำไร สามแสน แล้วโอ้โหสุดยอดนะครับต้องชมตัวเองไม่มีใครชมนะฮะ กลับมาดูกราฟระยะยาวมากนะครับหลายปีนะฮะนะครับก็ให้ดูแค่นี้เพราะว่า มันยังไม่เบรกไอ้ที่ผมบอกจะให้ดูอีกนิดเดียวนะฮะมันเลขเจ็ดละอีกนิดเดียวนะครับ อ่าใบให้ก็ได้ไม่กี่พันนะฮะมันจะเบรกแล้วก็สามารถย้อนไปดูด้านซ้ายมือได้นะครับณตอนนี้ยังดูไม่ได้นะครับโอเคก็มีแค่นี้ฮะนำมาฝากกันสำหรับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ขอให้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ